สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการซีซอกแซกนะคะรายการที่จะเป็นเพื่อนซีพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับเรื่องราวของของกินและสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจกันค่ะกับดิฉันดุริยางค์คมขำนะคะพบกันทุกวันอังคารค่ะทางสถานีวิทยุออนไลน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะคุณผู้ฟังสามารถที่จะรับฟังผ่านทาง YouTube และ Facebook RMUTP Live กันได้ค่ะและอย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามพูดคุยทักทายและเสนอแนะรายการกันได้นะคะในช่วงแรกค่ะซอกแซกพากินในวันนี้ชวนคุณผู้ฟังนะคะมาทำความรู้จักกับประวัติศาสตร์ของทาร์ตไข่กันค่ะส่วนช่วงที่2ของวันนี้นะคะซอกแซกพาเที่ยวค่ะจะพาไปซอกแซกเที่ยวกันที่หมู่บ้านโปรตุเกสจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันค่ะ คุณผู้ฟังคะในช่วงซอกแซกพากินในวันนี้นะคะจะชวนคุณผู้ฟังมารู้จักกับเรื่องราวของทาร์ตไข่ขนมหวานที่ประกอบไปด้วยคัสตาร์ดหวานหอมในแป้งพายกรอบกันค่ะ ทาร์ตไข่นะคะเป็นขนมชิ้นที่มีขนาดไม่ใหญ่ไม่เล็กนะคะเป็นขนมหวานที่ครองใจคุณผู้ฟังหลายๆท่านแน่นอนค่ะโดยเฉพาะตอนที่อบเสร็จใหม่ๆร้อนๆเชื่อว่าคงจะอดใจกันไม่ไหวเลยนะคะ ขนมชนิดนี้ค่ะในบ้านเรานะคะเริ่มมีคนทำขนมชนิดนี้ออกมาขายกันอย่างแพร่หลายค่ะซึ่งต้องยอมรับเลยนะคะว่าได้อิทธิพลมาจากคนที่เดินทางไปเที่ยวฮ่องกงมาเก๊ากันเป็นส่วนใหญ่ค่ะเพราะที่นั่นนะคะขนมชนิดนี้ขึ้นชื่อค่ะ แต่คุณผู้ฟังทราบไหมคะว่าแท้ที่จริงแล้วต้นกำเนิดของขนมชนิดนี้กลับอยู่ไกลกันคนละทวีปถึงประเทศโปรตุเกสกันเลยค่ะ ที่มาที่ไปของทาร์ตไข่นะคะจะบอกว่าผู้ที่คิดค้นค่ะไม่ใช่ เป็นนักอบขนมหรือว่าแม่บ้านนะคะแต่กลับกลายเป็นพระในอารามต่างหากค่ะ ในภาษาโปรตุเกสนะคะทาร์ตไข่มีชื่อเรียกว่าพาสเทลเดนาตาค่ะ วันที่แน่นอนที่ทาร์ตไข่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้อาจจะยังไม่มีความจำเพาะเจาะจงนะคะแต่แน่นอนว่าขนมหวานชนิดนี้เกิดขึ้นมาราวๆประมาณ300ปีที่แล้วประมาณปีคริสตศักราช 1700 ค่ะ ในยุคสมัยนั้นนะคะแม่ชีและพระในอารามของโปรตุเกสมักจะนำไข่ขาวมาใช้แทนแป้งสำหรับลงในเสื้อผ้านะคะซึ่งเป็นกระบวนการหนึ่งของกรรมวิธีซักผ้าค่ะแน่นอนว่าเมื่อมีการใช้ไข่ขาวในปริมาณมากนะคะก็ทำให้มีไข่แดงเหลือทิ้งอย่างมากมายค่ะดังนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดในการกำจัดไข่แดงนะคะที่มีอยู่อย่างมากก็คงหนีไม่พ้นการนำมาทำอาหารหรือขนมค่ะ ประจวบเหมาะนะคะคุณผู้ฟังที่ในช่วงเวลานั้นค่ะเป็นยุคที่ธุรกิจน้ำตาลทรายกำลังเฟื่องฟูค่ะ เมื่อมีเวลาว่างแม่ชีและพระสงฆ์ในวัด เจโรนิมอสนะคะในเขตเบเลมเมืองลิสบอนก็เลยค่อยๆคิดหาสูตรขนมที่ต้องใช้ไข่แดงขึ้นเป็นส่วนประกอบค่ะ ซึ่งในปีคริสตศักราช 1820 นะคะหลังจากการปฏิวัติแบบเสรีนิยมนะคะรัฐบาลโปรตุเกสก็ได้หยุดจ่ายเงินให้กับวัดต่างๆเมื่อไม่มีเงินมาสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของวัดนะคะทำให้อารามหลายแห่งต้องปิดตัวลงค่ะแน่นอนว่าพระสงฆ์จากวัดเจโรนิมอสนะคะที่เมื่อก่อนอาจจะทำทาร์ตไข่เล่นๆกินกันเองในวัดก็จะต้องเริ่มทำทาร์ตไข่ออกมาขายเพื่อนำรายได้ไปจุนเจือวัดให้วัดยังคงดำเนินการต่อไปได้นะคะ จนเมื่อปีคริสตศักราช 1837 ค่ะอารามก็ถูกปิดตัวลงนะคะพระสงฆ์และแม่ชีก็ได้ขายสูตรอาหารให้กับเจ้าของโรงกลั่นน้ำตาลค่ะซึ่งต่อมาก็ได้เปิดร้านเป็นเบเกอรี่ขึ้นมานะคะชื่อว่าเฟรบิก้าเดเบเลมนะคะในปีเดียวกันก็เป็นจุดเริ่มต้นของขนมทาร์ตไข่ที่แพร่กระจายไปทั่วโลกค่ะ และด้วยความที่เบเลมนั้นอยู่ไม่ไกลจากศูนย์กลางเมืองลิสบอนนะคะทำให้มีนักท่องเที่ยว แวะเวียนไปเยี่ยมเยือนเบเลมแบบเช้าเย็นกลับนะคะเพื่อชมความสวยงามของวัดหรือว่าสถาปัตยกรรมอื่นๆในเมืองค่ะนั่นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นนะคะที่ทำให้ทาร์ตไข่กลายเป็นที่รู้จักแผ่ขยายเป็นวงกว้างค่ะทั้งในกลุ่มของนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวโปรตุเกสในเมืองอื่นๆนะคะ และทาร์ตไข่ก็ไม่ได้เป็นที่นิยมแค่ในโปรตุเกสเท่านั้นค่ะแต่ยังเป็นที่นิยมอย่างมากทั้งในฮ่องกงและมาเก๊านะคะ ทาร์ตไข่ข้ามมาเติบโตในเอเชียได้ก็เพราะว่าฮ่องกงและมาเก๊าเคยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศอาณานิคมยุโรปนะคะอย่าง อังกฤษและโปรตุเกสมาก่อนโดยที่นายแอนดรูสโตค่ะชาวอังกฤษก็ได้นำเข้าทาร์ตไข่สูตรโปรตุเกสนี้นะคะไปขายในมาเก๊าจนโด่งดังค่ะ และก่อนที่นายแอนดรูจะนำทาร์ตไข่สูตรโปรตุเกสไปขายในมาเก๊านะคะแต่เดิมมาเก๊าก็จะมีแต่ทาร์ตแบบจีนนะคะที่เรียกว่าต้านถาดค่ะซึ่งปัจจุบันขนมที่มีต้นกำเนิดเล็กๆในวัดแห่งหนึ่งของโปรตุเกสนะคะก็ได้กลายเป็นขนมหวานที่อร่อยครองใจคนทั่วโลกค่ะ และในปัจจุบันนะคะข้างๆมหาวิหารที่โปรตุเกสนะคะ มหาวิหารเจโรมินอสนะคะขออภัยค่ะเจโรนิมอสนะคะก็ได้เป็นที่ตั้งของร้านขนมค่ะ ที่สามารถรักษาสูตรต้นตำรับของทาร์ตไข่โปรตุเกสเอาไว้นะคะ ก็ลักษณะพิเศษเฉพาะของทาร์ตไข่ค่ะก็จะต้องมีหน้าที่ออกไหม้ๆเรียกกันว่าหน้า caramelize นะคะคืออบจนน้ำตาลเกรียมที่ผิวหน้าขนมค่ะซึ่งเกิดจากส่วนผสมและการอบแบบพิเศษสุดนะคะที่จะดึงน้ำตาลให้ออกมาด้านบนแล้วก็ทำให้กรอบเกรียมหอมกรุ่นตามแบบฉบับของต้นตำรับค่ะ แต่ถ้าหากเปรียบเทียบนะคะระหว่างทาร์ตไข่โปรตุเกสกับทาร์ตไข่ฮ่องกงค่ะก็จะมีความแตกต่างกันนะคะคุณผู้ฟังในส่วนของทาร์ตไข่โปรตุเกสจะมีส่วนผสมของไข่แดงและนมเยอะกว่าค่ะเนื้อครีมเข้มข้นนะคะแป้งพัฟก็จะบางแผ่นน้ำตาลคาราเมลด้านบนก็จะหอมมันนะคะมีนมเยอะเนื้อแน่นกว่าเนื้อพุดดิ้งด้วยนะคะส่วนถ้าเป็นทาร์ตไข่ฮ่องกงค่ะตัวไส้ก็จะมีความแน่นน้อยกว่าขนาดเล็กกว่านะคะแป้งพัฟ ที่ขอบของแป้งพัฟค่ะก็จะผสมน้ำมันหมูแล้วก็ไส้คล้ายกับพุดดิ้งไข่นึ่งนะคะ แล้วก็ทาร์ตไข่ฮ่องกงอาจจะนิยมรับประทานกันในมื้อเช้าค่ะซึ่งในปัจจุบันนะคะจริงๆแล้วร้านขนมร้านคาเฟ่ในไทยก็มีการนำทาร์ตไข่มาปรับปรุงรสชาติให้ถูกปากกับคนไทยมากขึ้นนะคะ ก็มีร้านทาร์ตไข่ในไทยค่ะไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพนะคะหรือว่าต่างจังหวัดที่ขึ้นชื่อที่เป็นเจ้าดังนะคะมากมายเลยค่ะมีมาแนะนำกันด้วยนะคะอย่างร้านแรกค่ะก็คือร้านขนมร้านนี้ก็ เชื่อว่าเป็นร้านทาร์ตไข่สูตรดั้งเดิมตามแบบร้านดังของมาเก๊ากันเลยนะคะที่มีการประยุกต์ให้ถูกปากคนไทยค่ะ ของร้านนี้นะคะจะมีทาร์ตไข่อยู่2สูตรด้วยกันค่ะคือสูตรไข่แดงและสูตรไข่ขาวค่ะทั้ง2สูตรนี้คือมีการเพิ่มทางเลือกให้กับ ผู้บริโภคนะคะโดยเฉพาะสูตรไข่ขาวที่อาจจะถูกใจคนรักสุขภาพแต่ยังมีความต้องการที่จะรับประทานทาร์ตไข่กันได้แบบไม่รู้สึกผิดนะคะ สำหรับร้านนี้ก็มีขายในหลากหลายสาขาเลยค่ะอยู่ใกล้นะคะย่านใดห้างสรรพสินค้าใดลอง search หาดูได้นะคะ ส่วนร้านที่2ค่ะคือร้าน Hokkaido Baked Cheese Tart นะคะ ครีมชีสของร้านนี้จะนำเข้าจากฮอกไกโดค่ะ มีการอบสดใหม่ทุกชิ้นนะคะชีสที่นี่ก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะของทางร้านค่ะมีรสชาติหวานเค็มนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีทาร์ตแบบอื่นๆด้วยค่ะอย่างเช่นทาร์ตมัทฉะถั่วแดงทาร์ตเลมอนครีมชีสนะคะทาร์ตนูเทลล่าครีมชีส ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังท่านใดเคยลองสาขาในญี่ปุ่นกันแล้วก็ลองแวะนะคะ ที่จะทดลองสาขาในไทยกันดูได้ค่ะมีหน้าร้านอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 7 ค่ะ ส่วนร้านที่3ค่ะคุณผู้ฟังคือร้านรายเบเกอรี่นะคะร้านนี้จะอยู่ใน ย่านจังหวัดสมุทรปราการค่ะเป็นร้านเบเกอรี่โฮมเมดเก่าแก่เลยค่ะที่มีมาอย่างยาวนานมากกว่า30ปีนะคะเมนูเบเกอรี่ของที่นี่ก็มีให้เลือกหลากหลายค่ะ แต่ที่ขาดไม่ได้เลยคือทาร์ตไข่ค่ะร้านนี้ ก็ทาร์ตไข่จะมีรสชาติหวานมันชิ้นก็ขนาดพอดีคำนะคะ มีโซนที่ให้คุณผู้ฟังสามารถที่จะนั่งทาน สั่งเครื่องดื่มทานคู่ขนมในร้านได้ค่ะพิกัดก็จะมีอยู่ที่ตลาดปากน้ำสมุทรปราการนะคะรวมไปถึงเดอะมอลล์บางกะปิและสาขาชลบุรีค่ะ ส่วนร้านที่4นะคะนี่ก็ยัง อยู่ที่จังหวัดชลบุรีเช่นเดียวกันค่ะก็คือร้านเทนบาททาร์ตไข่นะคะร้านนี้ก็เป็นร้านเบเกอรี่ที่ราคาย่อมเยาค่ะ ทาร์ตไข่ของที่นี่ก็จะมีกลิ่นหอมเนื้อนุ่มนะคะหวานกำลังดีขนาดก็พอดีคำราคาไม่แพงด้วยนะคะ หน้าร้านจะอยู่ที่ทางคู่ขนานถนนเลี่ยงเมืองชลบุรีค่ะ ส่วนร้านถัดไปนะคะจะอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะนั่นคือทาร์ตไข่เจจูโรจนะนะคะ ทาร์ตไข่ของร้านนี้นะคะก็จะมีรสชาติที่เป็นรสหวานและเค็มกำลังพอดีค่ะ มีที่ร้านนี้นะคะไม่ได้มีเพียงแต่เมนูทาร์ตไข่ค่ะมีเมนูอื่นๆด้วยนะคะที่อร่อยและมีเอกลักษณ์ของร้านค่ะ หน้าร้านจะอยู่ติดถนนโรจนะฝั่งตรงข้ามกับซอยโรจนะประตูบีนะคะพระนครศรีอยุธยาค่ะและอีกหนึ่งร้านนะคะที่จะแนะนำอันนี้อยู่ที่จังหวัดตากค่ะสำหรับทาร์ตไข่แม่สอดสิริทาร์ตนะคะร้านนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่มีหน้าร้านนะคะคุณผู้ฟังท่านใดสนใจก็จะต้องติดต่อกับร้านโดยตรงผ่านทาง Facebook ทาร์ตไข่แม่สอดสิริทาร์ตค่ะหรือถ้าคุณผู้ฟังท่านใดอยู่ในพื้นที่ก็สั่งผ่านพี่ๆไรเดอร์กันได้นะคะ เมนูของทางร้านค่ะทาร์ตไข่ของที่นี่ก็จะมีหลากหลายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทาร์ตไข่รสดั้งเดิมทาร์ตไข่มะพร้าวอ่อนทาร์ตไข่ข้าวโพดทาร์ตไข่เผือกหรือว่าชีสทาร์ตค่ะ ก็พาคุณผู้ฟังนะคะให้ได้รู้จักกับเรื่องราวของทาร์ตไข่แล้วก็แนะนำร้านทาร์ตไข่กันไปพอสมควรแล้วค่ะก็อาจจะต้อง หาโอกาสนะคะไปแวะชิมทาร์ตไข่ที่ร้านชื่อดังเหล่านี้กันบ้างค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆเหล่านี้นะคะจากคมชัดลึก .net และ trueid.net ค่ะ เข้าสู่ช่วงที่2ของรายการในช่วงซอกแซกพาเที่ยวค่ะช่วงแรกนะคะพาไปรู้จักกับเรื่องราวของทาร์ตไข่ที่มีต้นตำรับมาจากโปรตุเกสกันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ค่ะก็อยากจะชวนคุณผู้ฟังนะคะไปซอกแซกเที่ยวหมู่บ้านโปรตุเกสที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันค่ะ สำหรับหมู่บ้านโปรตุเกสนะคะตั้งอยู่ที่ตำบลสำเภาล่มบริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาทางทิศตะวันตกอยู่ทางใต้ของตัวเมืองนะคะซึ่งชาวโปรตุเกสค่ะเป็นชาวยุโรปชาติแรกที่เข้ามาติดต่อค้าขายกับกรุงศรีอยุธยาเมื่อปีพุทธศักราช 2054 นะคะ โดยอัลฟองโซเดออัลบูเคิร์กนะคะผู้สำเร็จราชการของโปรตุเกสประจำเอเชียค่ะได้ส่งนายดูอาเต้เฟอร์นันเดสนะคะเป็นทูตเข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีกับสมเด็จพระรามาธิบดีที่2แห่งกรุงศรีอยุธยาค่ะ โดยที่ชาวโปรตุเกสนะคะเข้ามาตั้งหลักแหล่งค้าขายและเป็นทหารอาสาในกองทัพกรุงศรีอยุธยาค่ะโดยสร้างโบสถ์ขึ้นนะคะเพื่อเผยแพร่ศาสนาและเป็นศูนย์กลางของชุมชน ปัจจุบันบริเวณนี้นะคะก็ยังมีร่องรอยของซากสิ่งก่อสร้างปรากฏให้เห็นค่ะคือโบราณสถานนะคะเปโตรหรือเรียกในสมัยอยุธยาว่าโบสถ์เซนต์โดมินิกค่ะ เป็นโบสถ์ในคณะโดมินิกันนะคะซึ่งนับว่าเป็นโบสถ์แห่งแรกเลยค่ะที่สร้างขึ้นในแผ่นดินไทยเมื่อปีพุทธศักราช 2083 นะคะตั้งอยู่ในบริเวณเกือบกึ่งกลางของหมู่บ้านโปรตุเกสค่ะมีเนื้อที่ประมาณ 2,400 ตารางเมตรนะคะ ยาวตามแนวทิศตะวันออกไปตะวันตกหันหน้าสู่แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ตัวอาคารค่ะคุณผู้ฟังจะแบ่งออกเป็น3ส่วนนะคะคือส่วนหน้าเป็นสุสานของชาวคาทอลิกคณะโดมินิกันค่ะ ส่วนกลางก็จะใช้ประกอบพิธีทางศาสนาและฝังศพบาทหลวงนะคะ ส่วนในด้านหลังและด้านข้างเป็นที่พัก และมีการขุดค้นพบโบราณวัตถุที่สำคัญค่ะไม่ว่าจะเป็นโครงกระดูกมนุษย์นะคะกล้องยาสูบเหรียญกระสาบเครื่องปั้นดินเผาและเครื่องประดับ กำไรแก้วนะคะและก็รวมไปถึงเครื่องประกอบพิธีทางศาสนาอย่างเช่นไม้กางเขนเหรียญรูปเคารพในศาสนาลูกประคำด้วยนะคะ และในส่วนของสุสานค่ะก็พบโครงกระดูกจำนวนมากนะคะฝังเรียงรายอย่างเป็นระเบียบแล้วก็ทับซ้อนกันหนาแน่นทั้งภายในและภายนอกอาคารประมาณ254โครงค่ะ จากแนวโครงกระดูกที่พบนะคะก็จะแบ่งขอบเขตสุสานออกเป็น3ส่วนค่ะ ส่วนในสุดกลางตัวอาคารที่เป็นฐานโบสถ์นะคะก็อาจจะเป็นโครงกระดูกของบาทหลวงหรือนักบวชค่ะ ถัดมาส่วนที่2ส่วนนี้อาจจะเป็นผู้ที่มีฐานะทางสังคมในค่ายโปรตุเกสสูงกว่าคนธรรมดาทั่วไปนะคะส่วนที่3นอกแนวฐานโบสถ์ค่ะมีการฝังซ้อนกันมากถึง 3-4 โครงค่ะโครงกระดูกเหล่านี้มีทั้งที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์และบางส่วนชำรุดนะคะจากหลักฐานเอกสารประวัติศาสตร์ค่ะกล่าวถึงการเกิดโรคระบาดร้ายแรงในปลายแผ่นดินพระเพทราชาเมื่อปีพุทธศักราช 2239 ว่ามีผู้คนล้มตายมากนะคะและในปีพุทธศักราช 2255 ในสมัยพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระก็เกิดโรคระบาดขึ้นอีกครั้งมีผู้คนล้มตายมากอาจเป็นเหตุให้มีการขยายสุสานออกมาจากเดิมค่ะนอกจากนี้นะคะคุณผู้ฟังภายในหมู่บ้านยังมีสิ่งที่น่าสนใจค่ะอย่างเช่นอาคารจัดแสดงการขุดค้นสุสานนะคะซึ่งบริเวณนี้เป็นสุสานที่มีโครงกระดูกจริงอยู่ค่ะแต่ทำโรงเรือนครอบทับนะคะมีทางเดินยกสูงรอบสุสานให้นักท่องเที่ยวได้รับบรรยากาศคล้ายเดินอยู่ภายในเขตขุดค้นค่ะ และภายในอาคารก็มีจอโทรทัศน์เล่าประวัติศาสตร์ของสุสานนะคะ รวมไปถึงการเรียงตัวของศพและความหมายของการจัดท่านอนของคนธรรมดา และพระนิกายคาทอลิกค่ะ สำหรับสุสานแห่งนี้นะคะ กรมศิลปากรได้รับเงินสนับสนุนการขุดค้นจำนวน 80,000 ดอลลาร์สหรัฐนะคะ จากมูลนิธิกุลเบงเกียนของประเทศโปรตุเกสในปีพุทธศักราช 2527 และในปีพุทธศักราช 2531 ค่ะคุณผู้ฟัง มูลนิธิแบงเกียงนะคะ ก็ให้เงินสนับสนุนการปรับแต่งสุสานและศาสนสถานอีก 94,090 ดอลลาร์สหรัฐนะคะ และอีกจุดที่น่าสนใจค่ะ ก็คือจุดที่เรียกว่าบ่อหมักสบู่นะคะ ซึ่งเป็นบ่อขนาดครึ่งเมตรค่ะ ก้นลึกคล้ายกระทะขนาดใหญ่นะคะ นักท่องเที่ยวที่ผ่านไปมาก็มักจะถ่ายรูปกลับไปเป็นที่ระลึกค่ะ เพราะบ่อหมักสบู่เป็นหลักฐานยืนยันว่าไทยรับอารยธรรมการใช้สบู่มาจากชาวโปรตุเกสนะคะ โดยชาวอยุธยาสมัยก่อนค่ะ ต้องซื้อสบู่จากหมู่บ้านโปรตุเกส หรือไม่ก็ซื้อสบู่นำเข้าจากเรือสินค้าที่เดินทางกลับมาจากยุโรปนะคะ นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ฟังถ้ากล่าวถึงชาวโปรตุเกสนะคะ ที่รับราชการและมีชื่อเสียงในประวัติศาสตร์ในยุคของกรุงศรีอยุธยาแล้ว ก็จะต้องนึกถึงเจ้าพระยาวิเชยนค่ะ ซึ่งเป็นสมุหนายกในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ เป็นผู้ถวายคำแนะนำให้สมเด็จพระนารายณ์ส่งทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีกับฝรั่งเศส ในสมัยพระเจ้าหลุยที่ 14 นะคะ จนเกิดเป็นความสัมพันธ์อันดีระหว่างทั้งสองประเทศค่ะ และอีกหนึ่งท่านนะคะ ก็คือท้าวทองกีบม้าค่ะ หรือมารีกิมานะคะ นางต้นเครื่องหวานค่ะ ซึ่งเป็นผู้นำขนมนะคะ ของโปรตุเกสมาดัดแปลงเป็นขนมฝอยทองค่ะ คุณผู้ฟังคะหลังจากการเสียกรุงครั้งที่2นะคะ หมู่บ้านโปรตุเกสก็ถูกดินทับถมจนกลายเป็นเพียงเนินดินค่ะ กรมศิลปากรก็ได้ขึ้นทะเบียนเนินดินดังกล่าวเป็นโบราณสถานหมู่บ้านโปรตุเกสนะคะ ตั้งแต่วันที่ 27 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2481 ค่ะ แต่ไม่มีการขุดค้นนะคะ จนกระทั่งเอกอัครราชทูตโปรตุเกสค่ะ พณท่านเมลูโกเวียนะคะ ได้ยื่นหนังสือต่อรัฐบาลไทย ขอเข้าทำการขุดค้นโบสถ์ของโปรตุเกสในเนินดินดังกล่าวค่ะ รัฐบาลจึงมอบหมายให้กรมศิลปากรทำการขุดค้นหมู่บ้านนะคะ ในปีพุทธศักราช 2527 โดยมีเอกอัครราชทูตโปรตุเกสเข้าเยี่ยมชมการขุดเป็นครั้งคราว หมู่บ้านโปรตุเกสก็มีชื่อขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ และจากหมู่บ้านโปรตุเกสนี้นะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังท่านใดได้ไปเยี่ยมชมก็สามารถที่จะลงเรือข้ามฟากไปยังหมู่บ้านญี่ปุ่นที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำเจ้าพระยาในพระนครศรีอยุธยากันได้ค่ะ ก็ต้องขอบคุณข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะจาก trip.com และตลอดเที่ยว .com ค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับวันนี้นะคะซีซอกแซกรายการที่จะเป็นเพื่อนซีพาคุณผู้ฟังไปซอกแซกเรื่องราวของของกินและสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ คุณผู้ฟังสามารถกลับมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆกันได้ใหม่เป็นประจำค่ะ ทุกวันอังคารทางสถานีวิทยุออนไลน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะ รับฟังผ่านทาง YouTube และ Facebook RMUTP Live กันได้ค่ะ และเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และพูดคุยทักทายเสนอแนะรายการกันได้นะคะ วันนี้ดิฉันดุริยางค์คมขำต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ